ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของแมวส้มนะครับวันนี้ เก้าสิบเก้า คืนอัปเดตแล้วมีระบบเลี้ยงสัตว์เข้ามาด้วย เราสามารถจับสัตว์มาเป็นเพื่อนรักเราแล้วก็สามารถช่วยเราต่อสู้ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระต่าย หมาป่า หมาป่าอัลฟา หมี หรือแม้กระทั่งแมมมอธเราก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีจับสัตว์ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูว่าผมจะจับสัตว์อะไรมาเลี้ยงเป็นเพื่อนรักของตัวเองบ้าง พร้อมกับใช้คลาสอาชีพใหม่ที่อัปเดตมาล่าสุดเลยครับ ถ้าพร้อมที่จะไปดูกันแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปผมก่อนนะ ช่วงนี้คนกดไลค์น้อยมากเลยอ่ะ <laughs> กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย อ้าวก่อนที่จะมาเล่นนะครับ เราก็จะมาดูอาชีพใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเกมก่อนนะครับ อาชีพใหม่จะเป็นผู้ดูแลสวนสัตว์นะครับผม ซึ่งถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ยระดับที่หนึ่งนะครับขลุ่ยของเราที่ใช้ฝึกสัตว์เนี่ยจะเลเวลเพิ่มเร็วขึ้นนะครับผม ระดับที่สองนะครับ ถ้าสัตว์เลี้ยงของเราทำการต่อสู้มาแล้วบาดเจ็บเยอะเนี่ย การที่เราให้อาหารฟื้นฟูพลังชีวิตน้องนะครับ จะทำให้พลังชีวิตของน้องฟื้นฟูเพิ่มมากขึ้น และระดับที่สามเมื่อเราใช้ขลุ่ยฝึกสัตว์นะครับ สัตว์จะเชื่องไวขึ้น ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นคลาสนี้ดูนะครับว่ามันจะมีประโยชน์ไหมจริงๆไม่จำเป็นต้องมีคลาสนี้เราก็สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะทุกคน แต่เหมือนคลาสนี้จะเป็นแบบว่าทำให้เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ง่ายขึ้นหรอมั้ง มาเริ่มวันแรกของเรากันครับ ผมนี่เดินไปที่เต็นท์ที่มีขลุ่ยก่อนเลย เพราะว่าเราจะใช้ขลุ่ยมาฝึกสัตว์ใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะหยิบตรงนี้ อ้าว ผมลืมไปว่าคลาสที่ผมจะใช้เนี่ยมันจะให้ขลุ่ยมาอยู่แล้วนี่นา ผมก็เลยว่าจะมาตัดไม้เตรียมใส่ฟืน อุ้ยแต่ว่าผมเจอน้องกระต่ายตัวนึง ผมก็เลยใช้ขลุ่ยนะครับไปเป่าใส่หูน้องซะเลย พอเป่าเสร็จน้องก็บอกว่าน้องอยากกินแครอทนะครับ มีแครอทอยู่ข้างๆพอดี ผมก็หยิบแครอทมาให้น้อง แครอทก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง จะเดินไปหยิบกินเองก็ไม่ได้หรอเนี่ย ขี้เกียจจังเลยกระต่ายตัวเนี้ย แล้วน้องก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของผมครับ ชื่อน้องป๊อปปี้ จริงๆเราสามารถเปลี่ยนชื่อให้น้องได้ด้วยนะ อืม ผมจะตั้งเป็นอะไรดีล่ะ อืม งั้นเอาเป็นมาทำไมละกันนะ <laughs> น้องมาทำไมหวัดดีจ้าเมื่อสัตว์ตัวไหนเป็นสัตว์เลี้ยงเราน้องก็จะเดินตามนะครับ คอยอยู่เป็นเพื่อนเราแล้วก็ปกป้องเราได้ด้วย แต่กระต่ายเนี่ยไม่รู้หรือเปล่าจะปกป้องเราได้ไหม ตัวก็เล็กแค่นี้จะไปสู้ใครเขาได้เนี่ยเจ้าหนู เดินออกมาสักพักนะครับก็เห็นน้องหมาตัวหนึ่งนะครับน่าจับมาเลี้ยงดี ผมก็เลยเป่าขลุ่ยใส่น้องซะเลย แต่ว่าอีกแป๊บเดียวเนี่ยกลางคืนก็จะมาแล้วอ่ะพอผมเป่าขลุ่ยเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็บอกว่าน้องอยากกินเนื้อสองชิ้นเฮ้ยให้ตายสิผมต้องมาลำบากหาเนื้อหมาอีกแล้วผมมีแค่ขวานทื่อๆเนี่ยผมมาสู้หมาตัวเดียวผมก็จะตายอยู่แล้วแต่ได้เนื้อแค่ชิ้นเดียวนะครับก็มืดซะแล้วอ่ะแต่กลางคืนวันนี้คงจะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันเป็นคืนแรกใช่ไหมล่ะแต่ผมก็ไม่กล้าที่จะไปสู้หมาตัวต่อไปเพราะว่าผมกลัวตุยวันต่อมาผมก็เลยมาตีหมาเพื่อที่จะเอาเนื้อไปให้น้องหมาที่เราจะเลี้ยงนะครับโอ้โหนี่ก็ยืนรอเอาอาหารทั้งวันทั้งคืนเลยนะตัวเนี้ยผมว่าผมไปหาขวานดีๆก่อนดีกว่าผมได้เอาหนังหมาป่ามาแลกกับลุงขายของนะครับเพื่อที่จะมีขวานดีๆไปตีหมาแล้วก็เอาเนื้อมาให้น้องหมาที่เราจะเลี้ยงกินซึ่งผมก็เลยมาไล่ตีหมาทีละตัวสองตัวนะครับพอเราเป่าขลุ่ยเสร็จก็จะได้ให้เนื้อทีเดียวเลยซึ่งในระหว่างที่ผมตีหมาอยู่เนี่ยมันก็ตอนกลางคืนของวันที่สองแล้วเนี่ยผมก็ลืมดูให้ตายสิ โอ้ยหิวอยาก
ไอ้พี่มีคนมี เอฟ ซี ตามพี่มาด้วยดูดิ
เย้ ทุกคนดูสิครับน้องในปาร์ตี้ของผมเขามีสัตว์เลี้ยงเป็นน้องหมาแล้วอ่ะจริงๆก็มีทุกคนแล้วแหละยกเว้นผมคนเดียวเพราะว่าเขามีปืนเอเลี่ยนอ่ะเอาไปยิงเนื้อหมาแป๊บเดียวเขาก็ได้หมามาแล้วอ่ะดูดิ เฮ้ยเผลอไปปิ้งเนื้อหมาโอ้ยตายละอ้าวจากที่ผมกำลังจะได้เลี้ยงหมาผมเดินเอาเนื้อหมาไปปิ้งกินซะงั้นอะไรของผมกันล่ะเนี่ย
ในที่สุด
โอ้ยแล้วหมาของคนอื่นมาวิ่งชนผมด้วย น่าเจ็บใจชะมัดเลย ทั้งๆที่เราเป็นอาชีพคนดูแลสัตว์แท้ๆอ่ะ แต่เรากลับมีสัตว์ช้ากว่าคนอื่นเนี่ยนะ ก็ใช่น่ะสิ ไอ้พวกอาชีพเอเลี่ยนไซบอร์กเนี่ยเขาก็มีปืนตอนเริ่มเกมแล้วก็ได้เปรียบอะสิ เรามีแค่ขวานทื่อๆจะไปทำอะไรได้แล้ว วันที่สามผมก็ออกมาหาน้องหมาที่ผมจะเลี้ยงใหม่นะครับ แต่ผมหาไม่เจอแล้ว ไม่แน่นะไอ้พวกไซบอร์กอาจจะฆ่าหมาผมไปแล้วก็ได้ โถ่เอ้ย ผมก็เลยมาเล็งน้องหมาตัวใหม่ที่ผมจะฝึกนะครับ เลี้ยงตัวนี้ดีกว่า เป่าขลุ่ยปุ๊บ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  พูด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 เฮ้ไหนๆในปาร์ตี้เราก็มีคนที่เป็นเอเลี่ยนกับไซบอร์กอยู่แล้วนี่นา
ได้หมาสองชิ้นหนังหมา
ลองใช้ประโยชน์จากพวกเขาดูดีกว่า เอ้ยอยากเลี้ยงสัตว์แล้วอยากเลี้ยงหมาแล้ว น้องรอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอาเนื้อมาให้อย่าทำหน้าดุแบบนั้นสิครับนี่
เอาไปพี่มาเอามาเอา
มามามา
ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ ฮึดชึบ เฮ้ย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 
โอ้ยหมาพี่มันกัดผมพี่
<laughs> อย่ากัดสิน้องอย่าดื้ออย่าดื้อ
หมาผมก็กัดหมาพี่แล้วหมาผมกัดหมาพี่แล้ว
เอ้ยเอ้ย
หมาผม
เอ้ยเอ้ยอย่ากัดกันไม่ <laughs> ไม่จริง ไม่ เออไอ้นี่ชื่ออะไรเนี่ยพี่จะฆ่ามันแก
ไม่เป็นไรแล้วก็เอาเนื้อนี้ไปเทรดตัวใหม่ได้ไงมีหกชิ้นพอดี
โอ้จะได้เลี้ยงหมาอยู่แล้วเชียวแต่หมามันกัดกันตายก่อนแล้วเราโอ้โหจะได้เลี้ยงหมาไหมเนี่ยจะไปหาหมาตัวอื่นก็กลางคืนอีกแล้วนะครับแล้วก็ต้องวิ่งกลับแคมป์ก่อนเนี่ยวันต่อมาผมก็ได้มาเดินตามหาหมาที่จะเลี้ยงนะครับเจอเนื้อเจออะไรก็เก็บปรากฏว่าผมเดินมาเจอหมีในกรงผมก็เลยลองถือขลุ่ยดูนะครับว่าจะสามารถเลี้ยงหมีตัวนี้ได้หรือเปล่าปรากฏว่ามันมีอีโมจิขึ้นบนหัวน้องหมีนะครับนั่นก็แปลว่าเราสามารถเลี้ยงได้แล้วผมก็ลองกดไปที่ตัวน้องหมีนะครับอ้าวแต่ไม่สามารถที่จะฝึกได้เพราะว่าเลเวลของขลุ่ยผมต่ำเกินไปต้องไป up level ก่อนผมก็เลยต้องตัดใจจากน้องหมีตัวนี้นะครับแงหมาก็ยังไม่ได้เลี้ยงเลยจะไปเลี้ยงหมีได้ยังไงล่ะแล้วคือผมเจอน้องหมาที่ผมจะเลี้ยงแล้วทุกคนแล้วผมก็มีเนื้อเพียงพอที่จะเลี้ยงน้องได้ผมก็เลยเป่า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 ไปนะครับแล้วก็ให้อาหารน้องแล้วก็เรียบร้อยผมมีน้องหมาตัวแรกแล้วเย้แต่ผมว่าชื่อป๊อปคอร์นไม่เห็นจะเหมาะกับน้องเลยลองเปลี่ยนชื่อให้น้องดูดีกว่าอืมเอาชื่อเป็นอะไรดีนะไก่ทอด
ชื่อปอแปะ
เอาไปอะไรเล่า ไก่ทอดกลับมาทำไมนี่น่ารักจัง <laughs> ไหนดูสิฉันจะพิสูจน์ความภักดีของแกจงไปกัดหมาตัวนั้นย่า
อืม ผมหิว
กัดเลยกัดเลยกัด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  เฮ้ย โหโคตรโหดอ่ะเมื่อกี้นะครับไก่ทอดไปกัดหมาช่วยผมแหละแต่ไม่รู้ว่าเจ้ากระต่ายที่ชื่อมาทำไมเนี่ยมันทำอะไรได้ล่ะทีนี้เนี่ยรู้สึกภูมิใจมากเลยที่มีสัตว์เลี้ยงเดินตามรู้สึกเหมือนเรามีเพื่อนนะครับผมไม่ว่าเราจะทำอะไรที่ไหนน้องก็จะเดินตามไปปกป้องเราอันนี้หมายถึงไก่ทอดนะแต่มาทำไมคือไม่รู้อะกระต่ายมันทำอะไรได้เนี่ยผมรู้สึกติดใจกับการมีสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็เลยอยากได้สัตว์เลี้ยงที่มันโหดขึ้นเลยออกมาตามหาหมาป่าอัลฟาดูแล้วก็นั่นไงเราเลี้ยงได้ด้วยแต่พอผมไปคลิกที่หมาป่าอัลฟาแล้วเนี่ยมันบอกว่าตอนนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงเต็มขีดจำกัดแล้วซึ่งหมายความว่าผมเลี้ยงสัตว์ได้แค่สองตัวเองเหรอน้อยจุงจะบอกนะว่าผมต้องเอาเจ้ากระต่ายน้อยมาทำไมออกอ่ะ <laughs> ผมต้องปล่อยน้องไปสินะครับแต่จริงๆแกน่ะจะไปก็ได้นะฉันน่ะไม่รู้สึกถึงประโยชน์ของแกเลยเจ้ามาทำไมลาก่อนงับ ฮิฮิทีนี้ผมก็สามารถเลี้ยงหมาป่าอัลฟาได้แล้วเย่อะ ดูเหมือนว่าคุณจะต้องทำการอัปเกรดขลุ่ยของคุณนะโหนี่ผมจะต้องเสียเวลาไปอัปเกรดขลุ่ยของผมเพื่อที่จะมาเลี้ยงหมาป่าอัลฟาอีกแล้วเหรอเนี่ยโหยนี่ก็ตามอยู่อย่างนั้นน่ะไม่รู้แหละแต่ว่าผมต้องฆ่าเจ้าหมาป่าอัลฟาตัวนี้ก่อนว่ามันไล่ตามผมอยู่นั่นแหละนี่แน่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 เหมือนคืนนี้เนี่ยพวกลัทธิจะบุกด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีทั้งหอกแล้วเราก็มีไก่ทอดด้วยไก่ทอดช่วยผมตีอยู่เฮ้ย ไม่นะไก่ทอดไก่ทอดลูกผมตายแล้วไก่ทอดไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยไก่ทอดหายอ่ะไก่ทอดขิดแล้วมั้งเนี่ยเออมันฆ่าไก่ทอดไปแล้ว
ผมมีผ้าพันแผลเอาไปชุบไก่ทอด
จะบ้าเหรอมันชุบได้ที่ไหนเล่าวันที่เก้าผมก็เลยต้องออกเดินทางตามหาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับไว้อาลัยแด่ไก่ทอดผู้จากไปนายทำดีแล้วนายปกป้องฉันดีแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรฉันจะหาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาแทนนายให้ได้นะผมเดินทางออกมาไกลมากจนเจอหมาป่าอัลฟานะครับซึ่งผมก็ลองถือขลุ่ยดูอ้าวขลุ่ยผมยังเป็นระดับหนึ่งอยู่นี่นาผมต้องไปอัปเกรดขลุ่ยก่อนที่จะมาเลี้ยงหมาป่าอัลฟาสินะผมก็เลยวิ่งมาสถานที่ที่มันสามารถอัปเกรดขลุ่ยได้นะครับนี่แล้วเราก็วางขลุ่ยแล้วก็อัปเกรดตรงนี้เลยขลุ่ยของผมก็จะกลายเป็นระดับสองแล้วทีนี้เราก็จะเลี้ยงหมาป่าอัลฟาได้แล้วไปไปหาหมาป่าอัลฟากันเจอตัวหมาป่าอัลฟาแล้วไหนดูซิโอ้เฮ้ยมันมีสองตัวทำไงเนี่ยทำไงเนี่ยโหขลุ่ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงก็ไล่ตามผมอยู่จะบ้าตายงั้นผมเป่าขลุ่ยใส่ตัวที่มันกำลังไล่ผมดีกว่านะครับมันจะได้เลิกไล่ตามผมแล้วผมก็เป่าขลุ่ยไปเรื่อยๆนะครับโอ้โห หมาอะไรกินสตูด้วยล่ะทีเนี้ยแปลกชะมัดเลยแต่ผมก็พกสตูมานะครับแล้วก็มีเนื้อแล้วก็ข้าวโพดมาด้วยแล้วก็ทำการเป่าเป่าเป่าแล้วก็ให้อาหารไปอยู่สี่รอบนะครับเพราะว่าอีโมจิของน้องที่ขึ้นบนหัวเนี่ยมันมีอยู่สี่อันเราก็ต้องทำตามจำนวนรอบเท่าที่อีโมจิมีเลยอาหารชิ้นสุดท้ายเอาสตูไปกินเย้ หมาป่าอัลฟามาเป็นสัตว์เลี้ยงผมแล้วเอ๊แต่ทำไมไม่เห็นจะเปลี่ยนสีเลยโอ้โหแล้วทำไมมันต้องสีเดิมเนี่ยไม่เฟี้ยวเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นวิ่งกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวโดนกวางไล่เฮ้ยนั่นไงมาแล้วพอกลับบ้านมาแล้วนะครับเพิ่งจะมาสังเกตตาของเจ้าหมาอัลฟาที่เราเพิ่งจับมาจากตาแดงๆเนี่ยน้องกลายเป็นตาแป๋วเลยลืมไปเลยว่าเราต้องเปลี่ยนชื่อให้เจ้าหมาอัลฟานี่ด้วยอืมผมว่ารอบนี้เอาเป็นชื่อภาษาไทยดีกว่างั้นชื่อน้องตุ้ยไปเลยไปนี่น้องตุ้ยน่ารักจังหมาอะไรชื่อตุ้ยวะ <laughs> ผมไปจับหมาอัลฟามาตัวเดียวขลุ่ยผมก็อัปเกรดได้อีกแล้วนะครับแล้วก็อัปเกรดไประดับสามเลยแล้วกันพออัปเกรดไประดับสามก็กลายเป็นขลุ่ยสีขาวแบบนี้เลยทีนี้ผมก็น่าจะสามารถไปจับหมีได้แล้วนะครับในระหว่างการผจญภัยเนี่ยผมก็ได้ให้น้องตุ้ยนะครับไปช่วยสู้กับผมจนหัวใจของน้องเหลือสองหัวใจเองครับงั้นเราก็ต้องหาอาหารมาป้อนให้น้องเพื่อเพิ่มพลังชีวิตแล้วล่ะ มามามา มามามา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหัวใจเพิ่มแล้ว อุ๊ยแต่ต้องระวังด้วยนะครับ ใครที่ใส่ชุดเกราะแบบผมอยู่เนี่ย เวลามันระเบิดอาจจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราบาดเจ็บได้นะครับ พยายามถือขลุ่ยดูเลือดสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะว่าเลือดน้อยหรือเปล่า แล้วก็ขยันให้อาหารน้องกินด้วยนะครับ น้องจะได้ฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วผมก็วิ่งตามหาหมีทั้งวันเลยนะครับจนกลางคืน ผมก็ยังไม่เจอหมีเลย สงสัยผมจะต้องกลับบ้านมาอัพระดับกองไฟของตัวเองก่อนแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแมพมันยังเปิดไปได้แค่นิดเดียวเอง สงสัยน่าจะต้องเป็นกองไฟระดับที่หกเลยนะครับถึงจะเปิดแมพสุดจนเห็นหมี วันต่อมาผมก็ได้ออกมาตามหาหมีเช่นเคย แต่ก็โดนหมาอัลฟาลอบกัดทั้งนั้น แต่ไม่เป็นไรนะครับ น้องตุ้ยพร้อมปกป้องเราสุดชีวิต อุ๊ยในที่สุดผมก็เจอหมีแล้ว ลองถือขลุ่ยไปใกล้ๆก็สามารถเลี้ยงได้ด้วยนะครับเพราะมีอีโมจิขึ้น ผมก็เลยจะวิ่งไปคลิกที่ตัวหมีนะครับเพื่อเป่าขลุ่ย แต่ดูเหมือนหมีมันจะกัดผมไปรอบนึงนะครับน้องตุ้ยก็เลยมาปกป้องผม ตุ้ยหยุดหยุดหยุดตุ้ยจะตาย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เออตุ้ยตายอย่าอย่าอย่าเออเออพี่พี่กำลังพี่กำลังเป่าขลุ่ยพี่กำลังเป่าขลุ่ยแป๊บนึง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 
มาดิ มาดิ มาดิ
แล้วน้องในปาร์ตี้ก็มาช่วยผมจากหมีนะครับในขณะที่ผมกำลังจะเลี้ยงหมีตัวนั้นว่า นี่ผมเสียทั้งตุ้ยเสียทั้งหมีเลยเหรอเนี่ยเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยหาหมีตัวต่อไปก็ได้ <laughs> ตอนนี้กองไฟของเราก็เวลหกแล้วนะครับน่าจะตามหาหมีได้ง่ายขึ้นแหละวันนี้ผมก็เลยว่าจะออกไปตามหาหมีแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าผมถือขลุ่ยแล้วไม่มีอีโมจิขึ้นบนหัวหมีสักตัวเลยบางทีไม่แน่อาจจะเป็นบั๊กก็ได้ไม่ว่าจะเป็นหมีตัวไหนก็ไม่มีอีโมจิขึ้นบนหัวให้ฝึกได้สักตัวอย่าบอกนะว่าผมจะเลี้ยงหมีไม่ได้แล้วอ่ะ
ไหนพี่มามาคัดเลือกหน่อยสิ
เนี่ยเลี้ยงได้แต่ <laughs> โหมันเยอะไปปะโอ้โห ดูกองทัพหมีที่มันไล่ตามคนในปาร์ตี้ผมเลยสิครับโคตรจะอภิมหาหมีเลยแต่ไม่มีตัวไหนที่เลี้ยงได้เลยอ่ะแล้วคนนั้นเขาจะรอดจากหมีปะเนี่ยอ่านั่นไงไม่น่ารอดแหละตอนนี้ผมตัดใจจากหมีสีน้ำตาลแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีตัวไหนที่มันสามารถฝึกได้แล้วนะครับจนกระทั่งผมได้มาเดินที่แถวแถวไบโอมหิมะนะครับแล้วก็ได้มาเจอหมีสีขาวเว้ยแล้วคือมันมีอีโมจิขึ้นให้ฝึกด้วยผมเลยลองเป่าขลุ่ยให้น้องเชื่องนะครับดูว่าน้องอยากกินอะไรปรากฏว่าสิ่งที่น้องอยากกินเนี่ยคือสตูกับ ฮะ ซี่โครงแมมมอสเหรอโอ้โหทำไมมันอยากกินของยากจังเลยเนี่ยกว่าผมจะไปฆ่าแมมมอสมาให้เนี่ยผมคงจะตายก่อนอีกอย่างเนี่ยอีโมจิบนหัวของน้องเมื่อกี้มันขึ้นตั้งห้าอันแน่แสดงว่าผมต้องเอาสตูมาให้น้องสิบอันกับซี่โครงแมมมอสอีกห้าอันจะบ้าตายผมก็เลยมาเดินตามหาแมมมอสดูนะครับแล้วก็เจอแล้วแล้วก็ลองถือขลุ่ยดูว่าน้องจะมีอีโมจิกี่อันปรากฏว่าน้องก็มีห้าอันเท่ากับหมีเลยนะครับผมก็เลยลองเป่าดูว่าน้องอยากจะกินอะไรซึ่งแน่แหละยิ่งเป็นสัตว์ตัวใหญ่ๆแล้วก็เก่งๆเนี่ยมันจะยิ่งต้องหาของกินมายากใช่ไหมแต่ก็อยากลองดูว่ามันจะกินอะไรปรากฏว่าสิ่งที่น้องอยากกินเนี่ยคือฟักทองกับเค้กนะครับแมมมอสอะไรกินฟักทองกับเค้กวะซึ่งนั่นหมายความว่าผมต้องหาฟักทองสิบชิ้นกับเค้กอีกห้าชิ้นมาให้น้องเฮ้ยแต่ว่าผมคิดไปคิดมาเนี่ยผมว่าแมมมอสน่าจะง่ายกว่าหมีอีกนะเพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวมาสู้กับแมมมอสเพื่อที่จะเอาเนื้อไปให้หมีแล้วก็แค่ปลูกแปลงผักแล้วก็รอฟักทองกับเค้กเกิดหรือไม่ก็ไปหาเค้กตาม map เอาก็ได้แค่นี้เราก็ได้เลี้ยงแมมมอสแล้วทุกคนโคตรจะ easy อ่ะไม่ต้องเจ็บตัวด้วยทีนี้ผมก็จะกลับไปปลูกแปลงผักเพื่อจะเอาฟักทองกับเค้กก่อนละกันอืมเอาไปเอามานี่ผมคิดถูกป่ะวะเนี่ยนี่มันก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วหลังจากวันที่ยี่สิบสี่ยังไม่มีฟักทองเกิดมาสักก้อนเลยอ่ะเค้กนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่มันจะเกิดมาเฮ้ยโคตรายากเลยนี่หว่าซึ่งหลังจากนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรทำแล้วนอกจากรอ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 ให้ฟักทองกับเค้กมันเกิดที่แปลงผักนะครับซึ่งจริงๆแล้วเค้กเนี่ยเราก็ออกไปเดินตามหามันก็น่าจะมีอยู่หรอกแต่ฟักทองเนี่ยแหละเราต้องรอมันเกิดผมก็เลยแบบว่าโอ๊ยขี้เกียจจังเลยรอให้ฟักทองกับเค้กมันเกิดที่แปลงผักนั่นแหละซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าผมใช้เวลารอกี่วันและกี่ชั่วโมงในชีวิตจริงเย้ ฟักทองลูกแรกเกิดมาแล้ว <laughs> เกิดมาแค่ลูกเดียว โอ้โหก็ขาดอีกฟักทองอีกแค่เก้าอันเอง ในวันที่สามสิบสองนะครับมีคนไปเก็บเค้กจากแมปมาให้ เค้กเราเหลืออีกแค่สี่อันเอ้ยวันที่สามสิบสี่ฟักทองเกิดมาอีกลูกนึงแล้ว ขาดอีกแค่แปดอัน วันที่สามสิบหกฟักทองก็เกิดมาอีกลูกนึงแล้วก็มีคนเอาเค้กมาวางไว้ด้วยนะครับ ว้าว ตอนนี้เรามีเค้กสี่ก้อนแล้วนะครับ อีกแค่ก้อนเดียวก็จะครบห้าแล้ว วันที่สามสิบเจ็ดฟักทองเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับหนึ่งอัน วันที่สี่สิบสองนะครับฟักทองเกิดขึ้นมาเยอะมากหนึ่ง สอง สาม สี่ มีต้นเค้กเกิดขึ้นมาอีกด้วยนะครับ เย้ ตอนนี้เค้กครบแล้ว ฟักทองชิ้นที่ห้า เออถ้างั้นก็แปลว่าฟักทองของเรานั้นก็เหลือแค่ชิ้นเดียวอะดิ ตอนนี้มีฟักทองเก้าอันเองอะ โอ้โห แค่ลูกเดียวก็ยังจะเหลือเนาะ แล้วผมก็ต้องรอให้ฟักทองเกิดอีกสองวันนะสิ โอ้ยตายแล้ว นี่ไงฟักทอง
เย้
เย้ ทุกคนมากระโดดเร็วเย้
ในที่สุด
ในที่สุดฟักทองชิ้นสุดท้ายก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เรากำลังจะได้เลี้ยงแมมมอสกันแล้วทุกคน หลังจากที่เรารอมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แน่เอาล่ะเจ้าแมมมอสข้ามาหาเจ้าแล้วเนอะพร้อมอาหาร เออเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปไหนเรา
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นนะ
แล้วพี่ไปปา
เฮ้ย
snowball ใส่มันทำไม
อย่า
พี่พี่พี่
<laughs>
หาเสาขึ้นก่อนหาเสาขึ้นก่อนไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โหยเป่าขลุ่ยใส่แมมมอสเนี่ยใช้เวลาทั้งวันเลยนะเนี่ย กว่าจะได้เลี้ยงแมมมอสทำไมมันยากลำบากอย่างนี้นะ ต้องเป่าขลุ่ยแบบไพเราะที่สุดในโลกอ่ะ
เอาเหรอ
<laughs> ขอร้องขอร้อง เฮ้ยทำไมเป่ายากจังเลยตัวเนี้ย ทุกคนครับผมงงมากเลย ผมเป่าถึงขีดสูงสุดของมันแล้วใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ขึ้นให้ใส่อาหารน่ะ ผมก็เลยตัดใจจากแมมมอสตัวนั้นนะครับ วันที่ห้าสิบเนี่ย ผมก็เลยมาเป่าขลุ่ยใส่แมมมอสตัวใหม่ ปรากฏว่ามันขึ้นให้ใส่อาหารแล้วเฮ้ยทีนี้เราก็แค่ใส่อาหารแล้วก็เป่าแล้วก็ใส่อาหารไปเรื่อยๆ และแล้วปัญหามันก็เกิดขึ้นอีกแล้วอ่ะทุกคน อ่ะรอบที่สองผมเป่าเสร็จแล้วใช่ไหมผมกำลังใส่อาหารอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยยังไม่ทันใส่อาหารเสร็จเลยอ่ะ มันก็ให้ผมเป่าใหม่อีกแล้วอ่ะ แต่เมื่อกี้มันกินอาหารของผมไปแล้วอ่ะ แล้วมันให้ผมเป่ารอบที่สองเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนมันไม่นับอาหารที่ผมให้ไปเมื่อกี้ แล้วอย่างนี้ผมก็ต้องหาฟักทองมาให้ช้างตัวนี้ใหม่อะสิ ไม่รู้มันบั๊กอะไรนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราหาฟักทองมาได้ เพราะว่าฟักทองเราเพิ่งเกิดเหมือนกัน นี่อันนี้ผมเป่าครบห้ารอบแล้วนะครับ แล้วกำลังจะใส่อาหารชิ้นสุดท้ายเข้าไป แล้วพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยตัวมันเป็นสีชมพูแล้วทุกคน จริงๆอ่ะมันควรเป็นสัตว์เลี้ยงของผมแล้วด้วยซ้ำตอนเนี้ย แต่มันติดบั๊กแล้วขึ้นว่ายังต้องการอาหารอยู่ทั้งๆที่ผมใส่เข้าไปแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้ผมก็ใส่ฟักทองเข้าไปไม่ได้ด้วย คือผมจะบ้าตายกว่าผมจะรอฟักทองกับเค้กเกิดอ่ะ รู้ไหมว่าผมเล่นมาตั้งสี่ชั่วโมง และนี่คือจุดจบที่น่าสงสารของแก ไอ้แมมมอสทุกคนจัดการย่าฆ่ามัน โอ้ย หน่อยแน่ชบาแก้ว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> การกล้วยแกมันไม่รักดี
นี่นี่นี่
สมน้ำหน้าแก
กินเลย
ไม่ยอมเป็นสัตว์เลี้ยงฉันเหรอฆ่าเพื่อนมันด้วยฆ่าเพื่อนมันด้วย <laughs> แกทำอะไรฉัน
เฮ้ย
ฉันยังไม่ทำอะไรให้พวกนาย
มานี่
เพราะว่าเพื่อนแกไม่ยอมเป็นสัตว์เลี้ยงฉันอีกแล้ว รวมถึงแกด้วย นี่แน่ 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 นี่คือจุดจบของพวกแมมมอส
เอ๊ะ หมีมันต้องใช้กี่
ลีลา
หมีมันต้องใช้อะไรบ้างนะ
ไปกันดีกว่านะครับผมว้าทุกคน งั้นเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน
โอเคโอเค
ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะ ตอนนี้ บ๊ายบายนะ เออ
<laughs> บ๊ายบายนะครับ see you จ้า